ถัดไปนะคะมาดูการเลื่อนกราฟค่ะ จะกล่าวเพียงแค่ 2 รูปแบบนะคะ คือกราฟของฟังก์ชัน sin กับ cos ค่ะ เดี๋ยวเรามาพิจารณาที่นี่เลยนะคะ การหาค่าของฟังก์ชัน ของรูปแบบ sin กับรูปแบบ cos จะคิดแบบเดียวกันนะคะ คือเราจะให้ตัวนี้ค่ะ bx บวก c เท่ากับ 0 นะคะ เราแก้สมการเราจะได้ว่าเราเริ่มต้นที่ bx บวก c เท่ากับ 0 ใช่ไหมคะ ถ้า x ได้เท่าไหร่คือเราเริ่มต้นที่ x เป็นตัวนั้นเลยค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ เราก็จะดูตำแหน่งที่สิ้นสุดนะคะ ให้ bx บวก c นี้ไปเท่ากับ2พายค่ะ แก้สมการหาค่า x นะคะ x ได้เท่าไหร่ก็คือจุดสิ้นสุดอยู่ที่นั่นค่ะ ค่าสมบูรณ์ของ amplitude คือค่าสมบูรณ์ของ a ก็ยังเท่าเดิมนะคะ คิดเหมือนเดิมค่ะ คาบก็คือใช้2พายหารด้วยค่าสมบูรณ์ b เหมือนเดิมนะคะ ถัดไปค่ะ เราลองมาดูกราฟนะคะ จาก y เท่ากับ3 sin วงเล็บ 2x ลบพายส่วน2นะคะมาหาจุดเริ่มต้นค่ะ ให้ 2x ลบพายส่วน2นะคะ เท่ากับ 0 ค่ะ แล้วแก้สมการนะคะ หาค่า x ย้ายพายส่วน2จากลบไปเป็นบวกนะคะ ย้าย 2 ไปหารซ้ำได้พายส่วน4นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นที่ x เป็นพายส่วน4ค่ะ ถัดไปค่ะ ใช้ว่า 2x ลบพายส่วน2เนี่ยนะคะ ไม่ให้เป็น0แล้วค่ะ ให้ไปดูว่าสิ้นสุดที่2พายนะคะ แก้สมการหาค่า x ค่ะ ถ้าเราย้ายตัวนี้ไปบวกกันเราจะได้5พายส่วน2ใช่ไหมคะ ย้าย2ไปหารซ้ำได้5พายส่วน4นะคะ amplitude ก็คือค่าสมบูรณ์ของ3ก็คือ3นะคะ คาบก็ยังคงเป็น2พายหารด้วยค่าสมบูรณ์ของ คราวนี้หารด้วยค่าสมบูรณ์ของ2ค่ะ เพราะตรงนี้เป็นเลข2นะคะ ก็จะได้เป็น1พายค่ะ ให้เราสังเกตว่าความยาวคาบเราจะเป็นพายใช่ไหมคะ เราลองเอาเริ่มต้นกับสิ้นสุดตรงนี้ลบกัน เราก็จะได้เป็นพายเช่นเดียวกันค่ะ เห็นไหมคะ อันนี้คือเป็นการตรวจสอบไปในตัวเลยนะคะ ว่าคาบของเราจะยาวแค่พายค่ะ ถัดจากนั้นเรามาพิจารณาดูในรูปเลยนะคะ ถ้าเราเริ่มต้นที่พายส่วน4ใช่ไหมคะ ถัดไปเราก็จะเป็นสเกลของ2พายส่วน4ซึ่งเราก็ตัดกันได้เหลือ2พายส่วน2ใช่ไหมคะ ถัดไปเป็น3พายส่วน4นะคะ4พายส่วน4 5พายส่วน4นี่ค่ะ เริ่มต้นเราจะมาเปลี่ยนจาก0นะคะ มาอยู่ที่พายส่วน4เราก็กำหนดค่าเข้าไปจาก1แล้วก็กลายเป็น3ตามแอมพลิจูดเรานะคะ รูปจะได้เป็นแบบนี้ค่ะ ฟังก์ชันไซน์นะคะ ถัดไปเราลองมาดูรูปในตัวอย่างที่ 10 นะคะ จากตรงนี้เราจะนำตรงนี้ไปคิดเป็นจุดเริ่มต้นจุดสิ้นสุดอีกค่ะ เริ่มต้นก็บอกว่าให้ x บวกพายส่วน2เนี่ยนะคะ เท่ากับ0ค่ะ พอเราแก้สมการเราจะได้ x เป็นลบพายส่วน2ใช่ไหมคะ คราวนี้จะเลื่อนจากเริ่มต้นที่0ไปเป็นเริ่มต้นที่ลบพายส่วน2นะคะ จุดสิ้นสุดก็เช่นเดียวกันค่ะ ให้ x บวกพายส่วน2ไปเท่ากับ2พายนะคะ แก้สมการค่ะ เราจะได้ว่าถ้าย้ายตัวนี้ไปลบกันจะได้ว่า x เป็น3พายส่วน2นะคะ แอมพลิจูดก็คือ2นะคะ คาบก็คือ2พายหาร1หารด้วยค่าสมบูรณ์1คาบคือ2พายค่ะ เช่นเดียวกันค่ะ ถ้าเราจับตัวนี้ไปลบกันนะคะ คาบของเราออกมาก็จะได้เป็น2พายนะคะค่ะ คราวนี้เราจะเริ่มต้นที่ลบพายส่วน2ค่ะ 0 พายส่วน2 ตรงนี้เป็นพายนะคะ เป็น3พายส่วน2ค่ะค่ะ กราฟเลื่อนมาอยู่ที่พายส่วน2 ลบพายส่วน2นะคะ เป็นจุดเริ่มต้นของเราค่ะ คราวหน้านะคะ เราก็จะไปลองดูแบบทดสอบกันนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ คลิปนี้เป็นการนำความรู้เรื่องกราฟมาช่วยในการแก้ปัญหาค่ะ จากโจทย์ข้อที่1นะคะ จงหาจำนวนจริง x ซึ่ง x มากกว่าหรือเท่ากับ0และน้อยกว่าหรือเท่ากับ2พายนะคะ และทำให้ sin x มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ cos x ถ้าเราใช้กราฟที่เคยกล่าวไว้ในคลิปก่อนๆนะคะ มาช่วยในการแก้ปัญหา จะทำให้การหาคำตอบเป็นเรื่องที่ง่ายนิดเดียวค่ะ ลองชมดูนะคะ ก่อนอื่นเราจะพลอตกราฟก่อนนะคะ ถ้า sin 0ก็จะมีค่าเป็น0ใช่ไหมคะ sin พาย2จะมีค่าเป็น1ค่ะ sin พายจะมีค่าเป็น0 sin 3พาย2มีค่าเป็นลบ1นะคะ และ sin 2พายมีค่าเป็น0ค่ะต่อไปนะคะ ดูที่กราฟของฟังก์ชัน cos นะคะ กราฟของฟังก์ชัน cos cos 0 มีค่าเป็น1นะคะ cos พาย2มีค่าเป็น0ค่ะ และ cos พายมีค่าเป็นลบ1 cos 3พาย2มีค่าเป็น0 cos 2พายมีค่าเป็น1นะคะ เส้นสีชมพูคือ y เท่ากับ cos x นะคะ และเส้นสีน้ำเงินนี่คือ y เท่ากับ sin x ค่ะ เราไปดูที่คำถามกันนะคะ คำถามถามว่าช่วงไหนที่ x มีค่า ขออภัยค่ะ ช่วงไหนที่ sin x มีค่าน้อยกว่าหรือเท่ากับ cos x ให้เรามาดูณจุดตัดของกราฟตรงนี้นะคะ ระหว่าง 0 ถึง 1,200 จุดตัดตรงนี้จะเป็นครึ่งหนึ่งนะคะ อยู่ระหว่าง 0 ถึง 1,200 ก็คือ 1,400 ค่ะ ณ จุดตัดตรงนี้ค่ะ ให้ดูว่า sin x เส้นสีน้ำเงินเนี่ยอยู่ใต้เส้นสีชมพูนะคะ เส้นสีน้ำเงินอยู่ใต้เส้นสีชมพูนะคะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ sin x น้อยกว่า หรือเท่ากับ cos x นะคะ อีกช่วงหนึ่งให้มาดูช่วงนี้ค่ะ หน้าจุดตัดของกราฟ sin กับ cos ตรงนี้นะคะ ตรงสเกลตรงนี้คือ ถ้าตัวนี้เป็น 1,200 ตัวนี้จะเป็น2ขออภัยค่ะ ตัวนี้เป็นพายส่วน4นะคะ ตัวนี้จะเป็น2พายส่วน4ค่ะ เพราะฉะนั้นครึ่งช่องตัวนี้จะเป็น3พายส่วน4ตัวนี้จะเป็น4พายส่วน4นะคะ เพราะฉะนั้นครึ่งช่องทางนี้ก็คือ5พายส่วน4ค่ะ ตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่ากราฟ sin กับ cos ตัดกันที่นี่ และให้เราดูว่าช่วงที่ sin น้อยกว่า cos ก็คือเส้นสีน้ำเงินอยู่ใต้เส้นสีชมพูใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นตรงนี้จะเป็นคำตอบช่วงที่ sin น้อยกว่าหรือเท่ากับ cos นะคะ สรุปได้ว่าถ้ากราฟ sin x น้อยกว่าหรือเท่ากับ cos x นะคะคำตอบคือ x ต้องอยู่ในช่วงมากกว่าหรือเท่ากับ0นะคะ และน้อยกว่าหรือเท่ากับพายส่วน4เส้นตรงนี้สีม่วงนะคะ เส้นนี้ขาดตอนกันเราต้องใช้คำว่าหรือเป็นตัวเชื่อมนะคะ x มากกว่าหรือเท่ากับ5พายส่วน4ค่ะ และน้อยกว่าหรือเท่ากับ2พายค่ะ อันนี้เป็นคำตอบนะคะ หรือเราอาจจะตอบว่า x อยู่ในช่วงปิด0ถึงพายส่วน4หรือคือยูเนียนนะคะ ปิด5พายส่วน4ถึง2พายค่ะนะถ้าเราวาดกราฟได้นะคะ ก็ใช้กราฟเนี่ยช่วยในการแก้ปัญหานะคะ ต่อไปค่ะ ข้อที่2นะคะ จงหาจำนวนจริง x ซึ่ง x มากกว่าหรือเท่ากับ0และน้อยกว่าหรือเท่ากับ2พายนะคะ ข้อนี้โจทย์ให้หาว่าณช่วงไหนที่ sin x บวก cos x แล้วมากกว่า0นะคะ มากกว่า0คราวนี้ไม่มีคำว่าเท่ากับ0นะคะ เช่นเดียวกันค่ะ เราก็มาพลอตกราฟกันนะคะ กราฟของฟังก์ชัน sin sin 0มีค่าเป็น0 sin พาย2มีค่าเป็น1 sin พายมีค่าเป็น0 sin 3พาย2มีค่าเป็นลบ1และ sin 2พายมีค่าเป็น0นะคะเส้นสีน้ำเงินก็คือ y เท่ากับ sin x ค่ะ ต่อไปไปดูกราฟของ y เท่ากับ cos x นะคะ ข้อนี้จะทำให้เราพิจารณาได้ง่ายขึ้นนะคะ ถ้าเราจัดรูปตัวนี้ใหม่ค่ะ sin x ให้ย้ายบวก cos นะคะ ข้ามไปเป็นตัวลบ cos ค่ะ นะคะ จะทำให้เราคิดง่ายขึ้นค่ะ เพื่อจะหาคำตอบได้ง่ายมากขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นเรากำลังจะพลอตกราฟตัวนี้นะคะ ลบ cos x รูปต้องบิดลงล่างนะคะค่ะ เส้นสีชมพูนี้คือ y เท่ากับ cos x เท่ากับลบ cos x ค่ะ y เท่ากับลบ cos x นะคะต่อไปนะคะ โจทย์ต้องการที่จะหาตัวนี้ค่ะ sin x มากกว่าลบ cos x ช่วงที่ตำแหน่งมากกว่านะคะ หมายถึง sin มากกว่า ให้มาดูช่วงนี้ค่ะ เส้นสีน้ำเงินเนี่ย เส้นสีน้ำเงินเนี่ยจะอยู่สูงกว่า cos นะคะ เส้นสีน้ำเงินคือเส้นของ sin นะคะ มากกว่า cos ต้องอยู่ในช่วงนี้นะคะ สูงกว่าเส้น cos ค่ะ เพราะฉะนั้นคำตอบที่ได้นะคะ ณ จุดตัดตรงนี้นะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่ 0 ถึง 3 พายส่วน 4 นะคะ ที่กราฟของฟังก์ชัน sin มีค่ามากกว่า cos ยังมีอีกช่วงหนึ่งค่ะ อยู่ช่วงนี้ค่ะ จากที่กราฟตัดกันเนี่ยนะคะ เมื่อครู่นี้มาถึงตรงนี้ก็คือพายส่วน2ใช่ไหมคะ พายส่วน2 3พายส่วน4ถัดไปต้องเป็น4พายส่วน4เป็น5พายส่วน4เป็น6พายส่วน4เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้นะคะคือ7พายส่วน4ค่ะแล้วมาลงที่นี่ก็คือ8พายส่วน4ก็คือตัดกันได้2นะคะเพราะฉะนั้นคำตอบช่วงนี้ เราจะเห็นว่ากราฟของฟังก์ชันไซน์ คือเส้นนี้นะคะ อยู่เหนือกราฟฟังก์ชัน cos คือเส้นนี้ค่ะ เพราะฉะนั้นตำแหน่งตรงนี้จะได้อีกที่หนึ่งนะคะก็คือว่า มากกว่า7พายส่วน4นะคะ ถึงน้อยกว่าหรือเท่ากับ2พายค่ะ จะเป็นคำตอบของ sin x ที่มากกว่าลบ cos x นะคะ เพราะฉะนั้นคำตอบข้อนี้นะคะสิ่งที่ได้ก็คือเราต้องตอบว่า x อยู่ในช่วง ปิด0นะคะ ถึงเปิด3พายส่วน4ค่ะ นี่ค่ะ ตำแหน่งนี้นะคะกับตำแหน่งนี้อีกตำแหน่งหนึ่งค่ะเส้นขาดกันเราต้องยูเนียนนะคะเปิดตั้งแต่7พายส่วน4ถึงปิด2พายค่ะ เห็นไหมคะถ้าเราวาดกราฟได้นะคะเราหาตำแหน่งของคำตอบได้ง่ายมากเลยนะคะใน2ข้อที่เป็นตัวอย่างนะคะ เราลองมาดูแนวข้อสอบเก่าๆนะคะของข้อสอบ N ค่ะแต่ก็ไม่ล้าสมัยนะคะเราสามารถนำกราฟมาช่วยได้ ช่วยในการคำนวณได้อย่างง่ายดายเลยค่ะในการหาคำตอบนะคะข้อที่1เขาบอกว่าถ้า x อยู่ใน r บวกหรือเป็นสมาชิกของจำนวนจริงบวกที่มีค่าน้อยกว่า2พายนะคะ ตรงนี้เราตีความได้เลยค่ะ ว่า x เนี้ยจะต้องมีค่าอยู่ในช่วงเปิดนะคะ0ถึงเปิด2พายค่ะ โจทย์ถามว่า2ลบ cos 2x มีค่ามากสุดเมื่อ x มีค่าเท่าใดนะคะ อันนี้นะคะ ครูจะนำเรื่องตอนที่เราเริ่มต้นการเรียนเนี่ย ในการคำนวณหาเนี่ยนะคะ หาค่า sin cos tan ในรูปแบบของวงกลมเอามาใช้นะคะณจุดเริ่มต้นตรงนี้ก็คือพิกัด10นะคะ จุดนี้จะมีพิกัดเป็นลบ10นะคะ แขนตรงนี้คือ0เรเดียนค่ะ ขึ้นมาที่นี่เป็นพายส่วน2เรเดียนนะคะ มาแขนนี้เป็นพายเรเดียน3พายส่วน2เรเดียนและก็เป็น2พายเรเดียนนะคะ 2ลบ cos 2x จะมีค่ามากที่สุด ค่ามากสุดนะคะ เมื่อ cos 2x ต้องมีค่าเป็นลบ1ค่ะ เพราะถ้า cos 2x ตัวนี้นะคะ มีค่าเป็นลบ1เราก็จะได้ว่า ลบคูณลบเป็นบวกใช่ไหมคะ จะทำให้2บวก1มีค่าเป็น3ถือว่ามีค่ามากที่สุดนะคะ เพราะฉะนั้นถ้า cos 2x มีค่าเป็นลบ1นะคะ ให้เรามาดูที่แขนนี้เลยค่ะ หมุนแบบ ทวนเข็มมาลงที่นี่ใช่ไหมคะ ค่าของ cos เราอ่านจากตัวนี้ใช่ป่ะคะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า cos 2x ตัวนี้ที่มีค่าเป็นลบ1ความหมายก็คือ cos pi ค่ะ cos pi นะคะ ถ้าเราปลด cos ออก เราจะได้ว่า 2x คือ pi แก้สมการเสร็จแล้วเราจะได้ว่า x มีค่าเป็น pi ส่วน2ซึ่งเราจะเห็นว่าจากช่วงที่โจทย์ให้มาเนี่ยอยู่ในช่วง0ถึง2 pi เพราะฉะนั้นค่าของ x ที่เท่ากับ pi ส่วน2ยังน้อยเกินไปนะคะ ให้เราหมุนต่อไปอีก1รอบค่ะ การหมุนอีก1รอบเราก็จะได้ว่าถ้าเราหมุน1รอบคือ2 พายใช่ไหมคะ พอหมุนมาลงอีกครั้ง ถ้าเราหมุน1รอบก็จะลงที่2พายค่ะ ถ้าเราหมุนต่อมาที่นี่อีกก็จะไปลงที่แขนพายใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นความหมายคือ cos 2พายบวกพายก็คือ3พายนะคะ พอปลด cos ออกเราจะเหลือ3พายค่ะ แล้วเราจะได้ว่า3พายนี้ก็ต้องหารด้วย2ใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นคำตอบก็จะอยู่ในข้อที่4ค่ะ ถัดไปนะคะเรามาดูที่ข้อ2นะคะ ครั้งนี้เขาให้ว่า x อยู่ในช่วงลบมากกว่าลบ3พายส่วน2และน้อยกว่า3พายส่วน2นะคะ โจทย์ถามว่า3บวก cos 3x มีค่าน้อยสุดเมื่อ x มีค่าเท่าใดนะคะ เราก็จะมาเริ่มกันที่วงกลม1หน่วยกัน ถ้าเราหมุนนี้แบบทวนเข็มนาฬิกานะคะ หมุนแบบทวนเข็มนาฬิกามาลงที่แขนของพายค่ะ ณ จุดนี้พิกัดก็คือลบ10นะคะ แต่ถ้าเราหมุนแบบ ตามเข็มนาฬิกา มาลงที่นี่ ก็จะได้ว่า ตรงนี้คือลบพายค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า 3 บวก cos 3x ค่าน้อยสุด เมื่อ cos 3x ต้องเท่ากับลบ1นะคะ ซึ่งถ้าดูตามรูปถ้าเราหมุนทวนเข็ม เราจะได้ว่ามันคือ cos pi ใช่ไหมคะ หรือถ้าเราหมุนแบบตามเข็ม จะได้ว่าค่าคือ cos ของลบ pi ค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเราปลดฟังก์ชัน cos ออก เราจะเหลือว่า 3x เท่ากับ pi หรือลบ pi นะคะ แก้สมการแล้วจะได้ว่า x มากกว่าขอโทษค่ะ เท่ากับ pi ส่วน3หรือลบ pi ส่วน3ค่ะ ซึ่งอันนี้จะไปตรงกับคำตอบข้อที่ 3 นะคะ เป็นไงคะ 2 ข้อแล้วง่ายไหมคะ ถ้าเราใช้กราฟในการแก้ปัญหาค่ะถัดไปเราไปดูโจทย์ข้อ 3 กันนะคะ ถ้า x อยู่ใน r บวก และ x มากกว่า 2 น้อยกว่า 2 พายนะคะ กราฟของตัวนี้ จะมีค่าต่ำสุดเมื่อ x มีค่าเท่าใด ให้สังเกตนะคะ ลักษณะนี้เป็นการเลื่อนกราฟค่ะนะคะ เป็นการเลื่อนกราฟออกจากจุดพิกัด 0 0 นะคะเราก็จะใช้วิธีพลอตกราฟนะคะ ช่วยในการคำนวณค่ะ ช่วยในการหาคำตอบนะคะ จากตรงนี้นะคะ ให้ไปหาที่จุดเริ่มต้นค่ะ จุดเริ่มต้นนะคะ จุดเริ่มต้นเราจะต้องใช้ว่า 2x ลบพายส่วน2มีค่าเป็น 0 ยังจำได้ใช่ไหมคะ ถ้าเราแก้สมการหาค่า x ค่ะ ย้ายลบพายส่วน2ข้ามไปเป็นพายส่วน2ย้าย2ไปหารซ้ำได้เป็นพายส่วน4นะคะ ไปดูที่จุดสิ้นสุดค่ะจุดสิ้นสุดนะคะ เราก็ให้ว่า 2x ลบพายส่วน2นี้มีค่าเป็น2พายค่ะ พอเราย้ายตัวนี้ไปบวกกันก็ได้5พายส่วน2ใช่ไหมคะ ย้าย2ไปจากการคูณไปเป็นการหารซ้ำค่ะ จะได้เป็น5พายส่วน4ค่ะ แสดงว่ากราฟเราจะเริ่มต้นที่พายส่วน4นะคะ และสิ้นสุดที่5พายส่วน4ค่ะค่ะ เริ่มต้นที่พายส่วน4สิ้นสุดที่5พายส่วน4นะคะ ระหว่างช่วงนี้เราก็จะแบ่ง4ส่วนเท่าๆกัน1พายส่วน4 2พายส่วน4ก็คือพายส่วน2นะคะ แล้วก็3พายส่วน4 4พายส่วน4ก็คือ1พายนะคะ แล้วก็5พายส่วน4ค่ะ เป็นไงคะ เห็นคำตอบหรือยังคะ ว่าถ้า y เท่ากับ 3 sin 2x ลบพายส่วน2นะคะ มีค่าน้อยสุด เมื่อ x เป็นเท่าไหร่คะนักเรียน เห็นชัดไหมคะ เมื่อ x เป็นตัวนี้ค่ะ นี่ค่ะ ค่าต่ำสุดของกราฟใช่ไหมคะ ก็ตอบได้เลยค่ะ เมื่อ x เท่ากับค่าพายค่ะ ง่ายไหมคะ จากที่เราใช้กราฟมาใช้ในการแก้ปัญหานะคะ คิดว่านักเรียนคงตามได้ทันนะคะ โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ